สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าหลุยลายไม้นะคะ รุ่นต่างๆนะคะ ก็เป็นหลุยที่ เออเป็นรุ่นมีเป็นรุ่นเก่าหน่อย แต่บางรุ่นก็ยัง ยังมีคน นิยมใช้อยู่นะ เพราะว่าบางรุ่นก็ อย่าง Speedy เนี่ยก็เป็นรุ่นนิยมตลอดกาลถึงจะเป็นลายไม้นะคะ อาจจะไม่นิยมคนอาจจะไม่นิยมเท่าลายโมโนแกรมนะคะ แต่ขอบอกว่า เป็นใบที่สวยมากเดี๋ยวหลบก่อน เป็นใบที่สวยมากนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยข้างในจะเป็นหนังแท้นะ แต่ตัวข้างนอกอาจจะเป็นตัวเป็น ไม่รู้เป็นอะไรเป็นเคลือบเพราะว่าคือสีทำยากมากนะคะ สีฟ้ายิ่งสีเหลืองเป็นสีที่หายากมาก นี่เป็นไซส์ยี่สิบห้าทั้งสองใบเลยนะคะ สีเหลือง อันนี้สีจะเป็นสีที่หายากพอเป็นมือสองสีนี้อาจจะขายแพงนิดนึงนะคะ สีนี้ก็อาจจะยังอยู่ราคาที่ทุกคนรับได้อยู่นะ เพราะนี้ราคาก็หมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆนะมือสองแต่มือหนึ่งน่าประมาณเจ็ดหมื่นกว่านะถ้าจำไม่ผิดอะเพราะว่ามันทำยากและตัวสีมันเป็นสี two-tone เนี่ยถึงสีฟ้าก็จริงจะเป็นสี two-tone นะคะ ต้องดูตัวตัวด้านในจะเป็นสีหนึ่งตัวที่เป็นลายไม้จะเป็นสีหนึ่งคือลายไม้ก็เหมือนต้นไม้หรือ อี พี ไอ นะคะเขาเรียก อี พี ไอ นะคะ อ่า มันก็เป็นน่ารักน่ารักนะคะกำลังนิยมเนาะรุ่นนี้ก็ไซส์สิบยี่ห้าก็ยี่ห้าเซนสูงก็ประมาณกี่นิ้ววะเมื่อกี้ดูแล้วอ่ะ อ่าสูงเจ็ดสูงเจ็ดนิ้ว ยาวสิบยาวสิบนิ้วสูงสิบสูงเจ็ดนิ้วนะคะใบนี้ก็ เหมาะกับใช้คนตัวเล็กของไม่เยอะมากก็ใช้ได้นะคะใบนี้ แล้วก็ทรงก็จะตั้งสวยทรงก็จะไม่ช่อยยุบแต่คือปัญหาการใช้งานคือมันจะเป็นรอยทับเวลาระวางหรือถือไม่ดีอะไรเงี้ยของกดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นรอยพับอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานเนาะแล้วก็ตัวกระเป๋าเขาจะแข็งมีความแข็งแล้วก็ ของเขาคือมีกระเป๋าเล็กด้านข้างนะคะ ให้เราใส่อะไรได้ด้านข้าง ซึ่งกระเป๋าหลุยโมโนแกรมไม่มี อี พี ไอ ก็ไม่มีเอ้ยไม่ใช่ อี พี ไอ ไอ้นั่นก็ไม่มีนะคะอ่าดามิเย่ก็ไม่มี ก็จะมีเฉพาะ อี พี ไอ ท่านจะมีกระเป๋าด้านข้าง ฝั่ง บี เอส ไอ้ฝั่งที่เป็นรูที่ใส่กุญแจอะค่ะ ก็เนี่ยรุ่นนี้ก็จะเหมือนกันเขาก็จะมีใบไม้ใบไม้ก็จะมีรูอย่างเงี้ยค่ะ ใบไม้ก็จะมีรูไว้ ไว้ใส่กุญแจแล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ ซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆเราก็ไม่นิยมใช้เพราะถ้าใช้แล้วใบไม้จะอ่อนแรงค่ะใบไม้จะไม่ค่อยแข็งแต่ใบไม้ของรุ่นนี้มันก็จะแข็งมากนะแต่ว่า พอเอากุญแจมาล็อกมันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่แข็งก็ทำให้กระเป๋าเสียทรงแล้วราคาก็จะตกนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเป็น บี เอส แต่ใบนี้ บี เอส ไม่มีค่ะ ไม่รู้ว่ามันจางหรือเปล่าเพราะว่า แต่ใบนี้มันปั๊มลงเพราะว่ามันกระเป๋าหลุยมันมีเป็น บี เอส ที่เป็นตัวสีแล้วก็ มาปั๊มลงมาแนบลงตัวที่ บี เอส แต่ตัวนี้มันจางไม่รู้ว่ามันตื้นไปหรือไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามันมองไม่เห็นเขาเลยหรืออาจจะลืมปั๊มก็ได้นะคะแต่ใบนี้ มี บี เอส เขียนว่า Louis Vuitton Made in France แต่ confirm ว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ดูอย่างนี้คือเนี่ยดูทรงกระเป๋าก่อนแล้วก็ดูขนาดและยิ่งเรามีตัวเทียบเงี้ยแล้วยิ่งดูง่ายก็ใบมงใบไม้ใบไม้นี่ก็จะปลอมยากเหมือนกันนะถึงจะเป็น ทำมาสวยยังไงก็ดูออกนะคะถึงจะร้านสปาฝีมือดีสปากระเป๋ามือสองฝีมือดีขนาดไหนก็ดูออก อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นติดเป็นหนังนะคะเพราะว่าด้านนอกด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นหนังทำสีสีสีเดียวกับกระเป๋านะคะถ้าเป็นกระเป๋าสีเหลืองก็ใบไม้ก็จะสีเหลืองค่ะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไหม แล้วเปิดมาซิปซิปก็เป็นรุ่นใหม่แล้วไม่ใช่วินเทจนะคะซิปก็ถ้าวินเทจมันจะมาเขียนเป็นยี่ห้อตรงนี้แต่จำชื่อว่ามันอ่านว่าอะไรต้องดูก่อนว่าลืมกระเป๋าเยอะ เปิดมาข้างในก็เป็นช่องใส่ของเหมือนกันนะคะก็มีช่องใส่ของเหมือนกันซิปเขาตรงนี้ก็จะรูดไม่จะไม่สุดมันก็จะเหลือตรงนี้นิดนึงนะบางคนคิดว่าซิปจะรูดถึงนี้ไม่ใช่นะคะมันก็จะนี้มันก็มีของเอ่อมีสุดมีก็ แอบแอบไปนิดนึงเผื่อไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็คือข้อเสียของยี่ห้อของรุ่นนี้ก็คือก็เข้าใจได้นะคะเพราะข้างในจะเป็นเนี่ยข้างในมันจะเป็นหนังแท้เลยนะ เหมือนเป็นหนังแท้เคลือบพลาสติกแล้วก็ทำอันเนี้ย เป็นหนังแท้นะข้างในเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนังแท้มาสีฟ้าข้างในก็จะเป็นสีฟ้าสีออกฟ้านี่ออกเหลืองเหลืองนะคะ ซิปก็จะเป็นสีเหลืองนะคะซิปกับ รางซิปสีก็จะเป็นสีอาจจะเป็นสีจะไม่ตรงกับตัวกระเป๋าก็ได้แต่คือมันก็เป็นสีเหลืองแต่อาจจะเหลืองไม่เหลืองไม่เหมือนกระเป๋าหรือฟ้าไม่เหมือนกระเป๋าอาจจะโดดนิดหนึ่งแต่คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือซิปก็จะเป็นสีเดียวกับกระเป๋าจะไม่ใช่ อย่างนี้นะคะตัวลายไม้ทุกใบจะซิปเป็นสีเดียวกับกระเป๋าแต่ว่าอาจจะสีอ่อนสีแก่อะไรก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูอย่างสีแดงก็เป็นซิปสีแดงนะคะตัวนี้เดี๋ยวเอารุ่นนี้ก่อนนะคะแล้วก็ ก็มีกระเป๋าเล็กเหมือนกันมีที่ห้อยโทรศัพท์เหมือนกันนะคะ แต่ใบนี้ก็คือต่างแล้วคือเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะคือมันไม่ใช่รุ่นที่ผลิต อาจจะผลิตคนละที่หรือผลิตพร้อมกันแต่ดูขอดู ดี ซี ก่อนยังไม่ได้ดู ดี ซี นะคะ ใบสีเหลืองนี่ปีเก้าห้า อันนี้ปีเก้าสองนะหนึ่งเก้าศูนย์สอง วี ไอ หนึ่งเก้าศูนย์สองอันนี้ก็จะออกวินเทจหน่อยๆไม่วินเทจล่ะ ก็เป็นออกปีเก้าสองนี่เกียร์สก็อันนี้อันนี้คือกระเป๋าจะเป็นกำมะหยี่อะค่ะ ดีจังเลยอะ เพิ่งเห็นนะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ช่องเล็กก็จะไม่ลอกก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่อย่างนี้นะคะก็จะดีมากเลย แล้วก็ ดี ซี ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะกระเป๋า ส่วนมากก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่ว่าก็จะบอกว่าก็คืออย่างที่บอกคืออย่าไป กะเกณฑ์ตายตัวว่ามันจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้คือฉะนั้นให้ดูกระเป๋าเป็นบางใบ เหมือนอย่างโซลองก็คือ บางใบก็อยู่ที่เข็มขัด บางใบก็อยู่ที่กระเป๋าหลังนะอันนั้นคือทุกคนต้องรู้นะคะว่า การผลิตแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะย้ายตำแหน่งแต่ส่วนมากคือมันก็จะอยู่ตำแหน่ง เดียวกันอะไรเงี้ยแต่คือเราก็ไม่ต้องฟิกขนาดนั้นเพราะบางทีอาจจะ อาจจะมือใหม่ทำแล้วเขียนผิดอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ Speedy ยี่สิบห้านะคะอันนี้ Speedy เป็น อี พี ไอ นะคะ แล้วก็ สีเหลืองสีหายากนะคะ สีสะสมเป็นสีที่มันไม่ค่อยมีหลุดเข้ามานะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะคะ แต่นี่สีเหลืองไม่อยู่ไหนรู้สึกจะมีสีเหลืองอยู่ใบหนึ่งไม่แน่ใจว่าขายไปไหนก็ไม่รู้อะอันนี้เป็น Speedy สีน้ำตาลนะคะ เป็นสี Speedy หลุยส์ Speedy EPI สีน้ำตาลนะคะ ก็ ที่เห็นก็มีอยู่ไซส์เดียวนะคะแคตตาล็อกก็มีอยู่ไซส์เดียว สูงสิบไอ้ยาวสิบสูงเจ็ดนะคะ สูงเจ็ดนิ้ว ยาวสิบสูงเจ็ดนิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ พี่น้ำนิดนึง เป๊ปซี่ดีกับคุณ นี่นะคะก็คือสูงก็ สิบนิ้วค่ะ สูงสิบนิ้วนะคะ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สิ สิบสามนิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสามนิ้ว แล้วก็ สูงแค่เจ็ดนิ้วค่ะ ทำไมเขาบอกสูงเจ็ดนิ้วอ่ะ ก็ว่าเจ็ดนิ้วหรอ มันก็เกินนะเนี่ยจริงก็เกินนะเจ็ดนิ้วเนี่ย ยี่สิบสี่ใช่หรอ ยี่สิบสี่มันก็ต้องเก้านิ้วสิบนิ้วราคาไม่ใช่แล้วล่ะ ในแคตตาล็อกเขียนผิดเขียนผิดจริงๆแล้วก็ สิบสามสูงก็คือสูงเจ็ดนิ้วนะคะสูงนี่คือเจ็ดนิ้วจริงๆไอ้แปดนิ้ว เก้านิ้วสูงเก้านิ้วนะคะ แล้วก็กว้างสิบสามนิ้ว ให้ดูไม่ได้ต้องใส่ใช้สายวัด อ่าให้รู้ก็เท่ากับว่าเป็นสิบสามนิ้วนะคะก็หัวซิปก็จะเป็นสองซิปนะคะ หัวซิปกับสองซิปจะไม่ใช่ซิปสไตล์เดียวกับ Speedy นะคะแต่อันนี้ซิปเขาก็จะคล้ายๆกับ Speedy เบนาเรียนะคะหัวซิปก็จะคล้าย Speedy Speedy เบนาเรียนะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็เปิดมาก็มีหูหิ้วสองข้างนะคะแล้วก็เป็นก็จะปั๊มว่า วี แอล นะคะ มีด้านเดียวอันนี้มีด้านเดียวเพราะน่าจะเป็นข้างด้านข้างหน้าเนาะทำไมรุ่นนี้มีด้านเดียวเองอู้ก็ รุ่นนี้ก็มีด้านเดียวเหมือนกัน อ๋อมีด้านเดียวค่ะรุ่นอื่นก็มีด้านเดียวก็มีคำว่า วี แอล ตรงนี้นะคะตรงมุมนิดนึงว่าเขียนว่า วี แอล เป็นปั๊มลงไปไปที่ตัวหนังเลยแล้วก็ แล้วก็เปิดมานะคะการใช้งานก็เปิดให้สุดนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะยัดทรงไว้นะคะกระเป๋าถ้าไม่ใช้ไปเนี่ยถึงจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างถึงตัวหนังจะแข็งก็จริงแต่ว่าแนะนำว่าให้ดึงแล้วก็ดันทรงให้ใส่อะไรลงไปดันทรงไว้แต่อย่าใส่แน่นมากนะคะถ้าใส่แน่นมากจะทำให้หนังยืดนะคะ ก็ตัวข้างในก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาค่ะเป็นหนังกลับตัวซับในจะเป็นหนังกลับสวยนะสวยหนังกลับมันก็จะ คือมันเย็บติดไปกับตัวกระเป๋าเลยเนี่ยค่ะแล้วก็มีช่องเล็กนิดนึงแล้วก็ตัว ดี ซี ก็จะอยู่ที่นี่ ดี ซี ก็จะปั๊มลงลงที่หนังนะคะจะปั๊มเป็นลาจะปั๊มเป็นแบบ ไม่ได้ปั๊มเป็นสีนะคือปั๊มลงไปในตัวหนังเลยให้เป็นรอยอะไรเงี้ย ก็ไปอันนี้ปีเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด ปีเก้าเจ็ดอาทิตย์ที่หนึ่งเลยโอ้ปีเก้าเจ็ดอาทิตย์ที่หนึ่งเหมือนใบอาจจะเป็นใบแรกของปีเลยประมาณนี้ว่าอาทิตย์แรกเลยแล้วก็ ตัว บี เอส ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ด้านหนึ่งของกระเป๋านะคะ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะอีกด้านหนึ่งจะเป็น บี เอส ตรงนี้คือจะปั๊มเป็นสีลงไปนะ ตัวนี้จะเป็นปั๊มสีลงไป เป็นสีน้ำตาล เนี่ยค่ะ ก็ความจุก็ดีก็ถือได้นะคะ ก็ถือนะคะจะใส่หูถักอะไรเงี้ยคือก็ก็รางซิปก็จะเป็นนี้ก็เป็นสีเดียวกับกระเป๋าก็แต่ว่า ซิปก็มีสองข้างเหมือนกันนี่คือรูดชนกัน เวลาเก็บก็รูดชนกันนะคะนี่คือหลุย อี พี ไอ นะคะเป็นรุ่นที่ทรงที่สาวๆฮิตมากอะไรอย่างเงี้ย เป็นรุ่นที่สาวๆฮิตมากนะคะรุ่นนี้เดี๋ยวก่อน ฟังหน่อยก็เป็นรุ่นที่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่นพัดนะคะนี่เป็นพัดเล็กใส่สั้นนะคะก็ข้างหน้าก็จะเป็น บี แอล เหมือนกันตัวนี้ปัญหาตัวนี้คือเขาก็จะ สายก็ชอบหักอ่ะเพราะว่าเวลาเก็บคือเราต้องมัดสายคู่กันอย่างนี้นะคะ มัดสายไปอย่างเงี้ยก็อย่าให้สายมันล้มอะไรประมาณนี้เพราะเอียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันโอกาสมันก็จะหักก็มีนะคือช่วงนี้จะมีปัญหาแค่ตรงนี้มันจะหัก เป็นเยอะมากเป็นเกือบทุกใบแต่ใบนี้คือสภาพยังสวยนะ แล้วก็ซิปก็มีซิปเดียวนะคะซิปก็คล้ายๆซิปของรุ่นนี้ เป็นซิปแบบนี้ เป็นหัวซิปแบบนี้นะคะ ตัวรูดก็รูดมานะคะ รูดมาเลย ดี ซี ตรงนี้อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ ดี ซี ก็จะอยู่ตรงใต้นี้นะคะปั๊มลงไปเลยปั๊มลงไปที่หนังเลยไม่ได้ปั๊มสีลงไปนะคะ วี ไอ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า วี ไอ ก็อาทิตย์ที่สิบแล้วก็ ปีเก้าห้าแล้วตัวตัวหัวซิปก็จะมีตัว เอส อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้คือดูคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ดูไม่เป็นก็สามารถดูได้ ก็ นี่แหละค่ะแล้วออกมาก็เป็น เป็นตัวกระเป๋าก็เป็นหนังกลับ เหมือนใบ Speedy เมื่อกี้สีเดียวกันเนาะเป็นสีเดียวกันแล้วก็หนังกลับก็เอ่อซับในหนังกลับก็จะเหมือนกันค่ะแล้วก็ เอ่อ ตัว บี เอส เขาก็จะอยู่ตรง ตรงกระเป๋าเล็กเนี่ยค่ะเป็นหนัง ตรงเนี้ย ทำไงดีอ่ะ เห็นไหมคะมันก็จะอยู่ตรงกระเป๋าเล็กตรงนี้ บี เอส คือเขียนว่า Louis Vuitton Made in France แล้วกระเป๋าเล็กก็เป็นกระเป๋าเล็กแล้วก็ ก็ใช้งานได้ปกติเนี่ยค่ะเป็นรุ่นที่สาวๆก็ฮิตนะคะแล้วก็จะเป็นรุ่นใหญ่แต่อันนี้ไม่มีแล้วไม่ยังไม่ยังไม่ได้มานะคะภาษากระเป๋าใหญ่ก็คือสะพายก็สะพายข้างยาวได้ถ้าคนตัวเล็กก็สามารถครอบนี้ได้เยอะเลยเป็นสองสายนะต้องตรงเล็กๆเท่านั้นนะเออแต่สายยาวสายยาวมานี่คืออันนี้ก็คือหิ้วได้ก็สะพายไหล่ก็ได้คนตัวเล็กๆเนี่ยประมาณนี้แต่เขาไม่ทำนะคะก็คือหิ้วอย่างเงี้ย เพราะว่าคนใช้หลุยใช้กระเป๋าจะต้องถนอมนะคะเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีตูดก็เป็นลายไม้เหมือนกันตรงนี้ ก็คือเป็นลายไม้หมดเลยก็คือมีแต่สายอย่างเดียวที่ไม่เป็นลายไม้ บี เอส ก็จะอยู่ตรงไหนนี้นะคะรุ่นนี้ ตำแหน่งอื่นยังไม่มีนะก็อาจแต่อาจจะมีรุ่น รุ่นตำแหน่งอื่นไหมก็อันนี้ก็ไม่ทราบยังไม่เคยจำเพราะว่ามันไม่มีใบอยู่กับตัวแต่ถ้าใบอยู่ไหนอยู่กับตัวเราก็จะรู้ว่าอันนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนและอันนี้ก็เป็นใบที่ฮิตของสาวๆอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้จะเป็นหายากตัวนี้เขาจะสะสมกันแล้วก็มันก็จะเป็นรุ่นเดียวกับรุ่นนี้นะคะ นี่จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็ยิ่งหายากด้วยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลยก็ คือมันเป็นอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าแค่ อันนี้จะสั้นจะยาวคือบนสั้นนะความความความสูงก็จะก็น้อยลงแต่ก็คือเก๋เป็นวินเทจวินเทจ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอันนี้นะคะก็เป็นหิ้วนะคะก็เป็นหิ้วถืออย่างเงี้ยนะคะเก๋จะตายแล้วก็ตัว บี เอส ตัวนี้ตัว บี เอส ก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะตรง ตรงตรงปลายซิปหัวซิปก็เหมือนรุ่นเมื่อกี้รุ่นพัดจะเป็นรุ่นใหม่แล้วซิปตัวเนี้ยซิปรุ่นเนี้ยคือยังใช้มีใช้อยู่ในปัจจุบันอยู่นะรุ่นเนี้ย แล้วก็ตัว บี เอส เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม บี เอส ก็เขียนว่าหลุยส์แอด A แอดแอดหลุยส์วิตตอง made in France นะคะ มันจะเป็นเนี่ยมันจะอยู่เงี้ยคือเป็น front ของเขาอ่ะการปลอม front มันก็ยากมากแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า วี แอล วี แอล ก็คือเขียนเฉพาะข้างหน้าด้านหลังก็ไม่มีเราก็จะรู้ได้ว่ากระเป๋าข้างหน้าตัวไหนคือข้างหน้าตัวไหนคือข้างหลังนะคะแล้วก็ตูดก็เป็นหนังเรียบนะคะด้านข้างก็เป็นหนังเรียบไม่ใช่หนังกลับนะคะเป็นหนังเรียบแล้วตัว อี พี ไอ เขาก็จะเป็นสองสีนะ two-tone นะ เขาจะไม่ได้สอง two-tone หรอกเพราะ two-tone จะมีสองสีอันนี้ก็คือเป็นสองสีคือตัว พี ไอ แท้ต้องมีสองสีคือเห็นไหมตัวข้างในก็เป็นสีเหลืองข้างนอกก็จะเป็นออกสีน้ำตาลอันนี้จะเหมือนเป็นลายไม้สวยนะนี่คือสภาพยังสวยมากนะคะ เหมาะเป็นการอันนี้คือเขาเริ่มสะสมกันแล้วแล้วก็ช่องเล็กก็เป็นอย่างนี้ช่องเล็กก็จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อยนะคะอันนี้คือเนี่ยหลุยแท้ต้องเหนียวถ้าไม่เหนียวก็ไม่ใช่หลุยแท้เนี่ยมันหนืดอย่างเงี้ยลูบลูบลงไปก็จะหนืดหนืดติดมือมานี่เริ่มหนืดแล้วแต่คือซื้อมาใหม่มันก็ไม่ได้หนืดนะคืออยู่กับเราไปมามันก็จะหนืดแล้วเราก็ต้องลอกเหนียวเดี๋ยวจะดูเวลาลอกเหนียวเป็นยังไงนะคะตัวนี้ ดี ซี เขาก็อยู่ตรงแอบแอบหน่อยตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้ตรงไหนแต่รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเอ่อเวลารูดซิปให้สุดแล้วเข้ามันก็อยู่ฝั่งหัวซิปนะคะตรงเนี้ยตรงมุมนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เอ็ม ไอ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้าสี่ก็ปีเก้าสี่นะคะอาทิตย์ที่เก้าสัปดาห์ที่เก้าก็ประมาณกุมภามีนาประมาณนี้น่าจะมาต้นมีนาเนาะรุ่นนี้ก็ชื่อรุ่นอะไรอ่ะบอกไม่ถูกก็เรียกได้เลยทรงพีระมิดคนไทยจะรู้จักชื่อในทรงพีระมิดนะคะเซก เซกทรีทรีทรอนจิทรองจีรีทรองลี่ทรองลี่ทริองลี่ทริองลี่เหรออ่านทริองลี่เหรอไม่รู้สิอ่านไม่ออกนะเพราะมันเป็นภาษาฝรั่งเศส รุ่นนี้ก็คือเรียกค่าคนไทยก็เรียกทรงพีระมิดนะคะทรงพีระมิดเพราะว่าตรงนี้มันจะเหมือนพีระมิดค่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดก็เลยเรียกทรงพีระมิดช่องเล็กก็เหนียวแล้วนี่นะคือ ดี ซี เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ช่องเล็กปกติหลุยจะทำ ดี ซี ช่องเล็กแต่ใบนี้ไม่ใช่นะคะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงมุมนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นสีเหลืองเป็นรุ่นที่น่าสะสมสาวๆคนมีนะคะเป็นรุ่นที่สะสมคนจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็นหิ้วมาเท่าไหร่นะสีที่ที่คนนิยมคือสีเหลืองแต่หายากแล้วก็สีแดงสีแดงก็ยังพอมีเห็นแต่สีเหลืองเนี่ย อี พี ไอ สีเหลืองเนี่ยราคาจะสูงกว่า สีอื่นๆนะคะแล้วก็มารุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นเป็นรุ่นที่สวยนะแต่คนไม่นิยมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยนิยม เพราะว่าอะไรก็ไม่ทราบเพราะว่าราคาก็ถูกนะมามือหนึ่งอะแพงแต่มือสองอะถูก มือสองอะถูกอยู่ แล้วก็เป็นใบใหญ่เป็นทรงเดียวกับเมื่อกี้นะแต่ว่าเป็นใบใหญ่กว่าเดี๋ยวก่อนดูชื่อรุ่นอะไรนะคะ มีหรือเปล่า อันนี้เหมือนจะไม่มีอ่ะ ชื่อ Riviera Beauty Cos Single Soft Beauty Cos โอ้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ยาวมาก ก็คือทรงเดียวพีระมิดแต่ว่าคือคนละรุ่นนะคะด้านคือด้านหน้าก็มี L คำว่า วี แอล เหมือนกันแล้วก็มีหนังมีหูอะไรก็คือเหมือนกันข้างข้างล่างก็ เป็นหนังเรียบเหมือนกันไม่ใช่หนังกลับไม่ตัวใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวหนังเป็นลายไม้นะคะรุ่นนี้เปิดมาข้างในนะคะก็มีช่องเยอะมากด้านข้างมีช่องฝั่งมีกระเป๋าเป็นหนังเดียวกันคือมีช่องสองช่องฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ช่องตื้นนะคะ ตรงใส่เหรียญอะไรเงี้ยเล็กๆคือมันตื้นมากมันสูงประมาณนิ้วสองนิ้วเองแต่ฝั่งนี้คือใส่ของชิ้นใหญ่ได้แต่ใบนี้คือลอกเหนียวแล้วนะคะใบนี้คือลอกเหนียวแล้ว ดี ซี จะไม่อยู่แล้วเพราะว่าปกติ ดี ซี มันจะอยู่ตรงนี้มันจะปั๊มลงตัว ตรงตรงซับในตรงนี้นะคะตรงมุม บี เอส ก็อยู่ที่เดิมค่ะอยู่ตำแหน่งเดียวกับตัวนั้นเลย บี ซี ก็อยู่ตรงเด่นตัวนั้นแต่ตัวนี้คือซับในมันจะไม่เหมือนกันตัวนี้ซับในมันไม่ลอกไม่เหนียวอ่ะ เป็นซับในหนังแต่ตัวนี้มันเป็นซับใน อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอ่ะเป็นผ้าเคลือบพลาสติกอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่ชาวสาวๆก็ ไม่ค่อยนิยมนะรุ่นนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่แต่ทั้งที่จริงๆอ่ะคือมันใส่ของได้เยอะมาก แต่คนก็ไม่นิยมนะคะสีก็สวยมีสีฟ้า สีฟ้าก็เหมือนกันแล้วก็มีกระเป๋าข้างหน้าด้วยค่ะลูกค้า มีกระเป๋าข้างหน้าด้วยเนี่ยนี่คือลอกเหนียวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วปกติจะเป็นซับสีดำๆนะ รู้สึกว่าจะสีเดียวกันหมดเลยทั้งสามใบแล้วก็อันนี้ก็ลอกเหนียวหมดแล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ข้างซับข้างในจะเหนียวแล้วก็ช่องข้างหน้าจะเหนียวมีช่องเยอะด้วยเห็นไหมสีแดงก็เหมือนกัน ก็ คือ เหมือนกันเลย มีช่องมีอะไรเหมือนกันหมด แต่พอนี้ออกลอกเหนียวแล้วความ ดี ซี เขาก็จะไม่เหลือแล้วแล้วก็เวลาดูแท็บลอมเราก็ต้องไปดูอย่างอื่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพอเหนียวแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไปเปื้อนตามหนังตามอะไรอย่างเงี้ยเวลาคือถ้าเราต้องลอกถ้าไม่เราไม่ลอกเราก็ต้องส่งเปลี่ยนซับในจะส่งเปลี่ยนที่ช็อปหรือส่งเปลี่ยนที่ ร้านสปากระเป๋าก็ได้ถ้าร้านส่งช็อปก็หลายพันอยู่นะคะอาจจะถึงหมื่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแต่ราคาไม่ถูกแน่ถ้าเราส่งร้านสปาก็น่าจะอยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันน่ะ หลักร้อยก็ไปปลายหรือหลักพันอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่แล้วแต่ร้านแล้วแต่ฝีมือช่างด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ออกจากช็อปหลุยมันไม่ได้มี อ่ามันไม่ได้มีอ่อช่าง คือช่างอาจจะยังไม่ได้คุณภาพเท่ากันแล้วก็ต้องดูฝีมือเวลาจะส่งกระเป๋าไปส่งไปซ่อมก็เราก็ต้องดูฝีมือช่างแล้วก็ที่จริงมันจะมีป้าย tag ทุกใบแต่นี่ด้วยความที่เป็นมือสองแล้วก็ มันก็ได้ไม่มาป้าย tag เขาก็จะเป็นสีเดียวกับกระเป๋าทุกใบที่จริงทุกใบมันจะต้องมีนะรุ่นนี้แล้วก็คืออาจจะเป็นป้ายใช่แต่ก็คือไว้เขียนชื่อข้างในเนี่ยค่ะเวลาเราออกมาก็เขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ย เขียนชื่อติดว่าเป็นของเราแล้วก็พับไปแล้วคือถ้าใครขโมยไปก็จะมีป้ายชื่ออยู่ แล้วตรงนี้ก็จะมี บี เอส นะคะตรงนี้จะมี บี เอส ที่หลุยน่าจะมีขายแยกที่ช็อปจะขายแยกแต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่า เราก็เคยเอาไปขายแยกนะคะเพราะว่ากระเป๋ามันได้มาแพงมากแล้วเวลาขายคู่มันขายได้ไม่ราคาลูกค้าต่อเยอะก็เลยต้องเอา เอาป้ายออกบ้างอะไรเงี้ยแต่บางใบเราก็ไม่ได้มานะเราก็ไม่ได้เอาออกนะแต่คือมันไม่ได้มาด้วยกันเราก็เลยไม่ได้ เราก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ของคู่กันมันก็ต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็พรากแม่พรากลูกเหมือนลูกเหมือนบักเก็ตคือแม่ลูกก็ไปต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่ได้ ฉะนั้นคือมันมาแบบไหนก็คือแบบนั้นคือของมือสองเนาะก็คือต้องเข้าใจว่าของมือสอง ก็ ก็ก็คือถ้าแนะนำถ้าใครอยากซื้อใช้ก็แนะนำว่าสีเหลือง ทำไมสีเหลืองสีเหลืองเพราะมันเป็นสีหายากมันเป็นสีคนที่อาจจะเป็นเพราะว่าคนซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยขายต่อมันก็เลยมีน้อยมันมีในมือตลาดมือสองมันน้อยมันก็เลยแพงแต่อย่างสีฟ้าสีน้ำตาลเนี่ยสีเนี่ยคนไม่ค่อยนิยมแล้วก็มีสีแดงบ้างนะแต่รุ่นนี้คือรุ่นไม่ค่อยนิยมแต่ Speedy เนี่ยคือก็ยังสีเหลืองก็ยังยืนหนึ่งอยู่เหมือนกัน อืม ก็แค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามันยังมีกระเป๋าอีกหลายใบบ้าที่ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวก็ค่อยรีวิวไปเนาะก็มันถ้ารีวิวเยอะมากเดี๋ยวมันก็จะ ยาวนะมันจะยาวมากเลยก็จะรำคาญกันวันนี้ก็ จบการรีวิวกระเป๋าหลุย EPI หลุยลายไม้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ